พี่ชายนะคะ นี่นะคะ
อ๋อดิฉันเหรอ ข้างหลังจะเป็นบอก
<laughs>
ช่องน้องมาไลฟ์สดไหม
มาโน่นพี่เจี๊ยบมาแล้ว
เขามากี่คนนะพี่เจี๊ยบอะ
ฮะ
พี่เจี๊ยบเขามากี่คนนะ
ก็ว่าพี่เจี๊ยบน่ะอยู่โน่นน่ะ
พี่เจี๊ยบเขามากี่คนไม่รู้
มาหลายก่อนพี่เจี๊ยบมากับใครอ่ะ
ลูกน้องเขามาคนไหนไม่เห็นลูกน้องเขาสักคนเลยเนี่ย
ใช่ไหมทุกครั้งพี่เจี๊ยบเขามาหลายคนเหรอ
ใช่4 คน 5 คนบางที เขาถ่ายทอดสดมันมีกล้องไง
อืม เอ้า <chuckles> จองเรียบร้อย <chuckles> พี่มนาสัมภาษณ์แล้วจองแล้วใช่ไหม
จองไว้แล้วย่า ไม่ ของผมมาสองคนไง
ค่ะ อ๋อเหรอ
แต่เขาให้สี่ตัวเก้าอี้นะ
เหรอ
ย่าอยากไปนั่งกับผมก็ได้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ได้เลย
อืม
ตรงไหน
ญาติจองไว้ข้างหน้าแล้วอะ
อันนั้นแหละเผื่อมีพวกมาอีกไง
ได้โอเคเลยเขาให้เอาสี่เลยใช่ไหม
คนนี้นะพี่ถ้าไม่มีที่นั่งนั่งกับผม
ฮะ
สงสัยไม่ได้นั่งแล้วมันจะทำงานแล้วนะ
ได้พอต้องพอลูกสาวมาก็งานงอก
ใช่ใช่
ไปดูอะไรยุ่งหลายอย่าง
ครับ นี่เอ๊ะ อ๋อ วันนี้มันวันจันทร์นะ
ไอ้วันนี้ราคา
อังคารมันต้องไปเรียนอยู่แล้วใช่ไหม
ไปเรียนอยู่ บางทีเรียนแล้วมาข้าวไม่ได้กินนะครูนิวก็ไม่ได้กินเหมือนกันถ้าครูนิวใส่เสื้อขาวนะคือเลิกจากเรียนมาเลย
มาเลยใช่
ใช่ ข้าวไม่ได้กิน
เอ๊ะไปได้รางวัลนี้วันนี้เอาอะไรให้ลูกสาวดีนะ
อ๋อเอาอะไรให้ลูกสาวเหรอคะลูกสาว ดีใจมากๆเลยพ่อๆแม่ๆรักนะคะ
เดี๋ยว เรื่องย่าพอรู้ไหมเพราะ IRSM ใช่ไหมบริษัทเนี้ยเขาเป็นบริษัทที่
ก็นั้นก็ยังไม่เข้าใจ หรือว่าไปคุยเรื่องลิ
ไม่ผมว่าบริษัทเนี้ยความคิดผมนะ
เออๆๆ
เขาตุนเพลงไว้เยอะนะเพลงลูกทุ่งเก่าๆ
เหรอ เออใช่ๆๆเออๆ
นะ นะ ถ้า GMM คือแกรมมี่เนี่ยเขาก็จะมีเฉพาะแค่คือบริษัท RSM เนี่ยมันเกิดมาก่อน
ใช่
ในความคิดของผมนะ
เออใช่ๆๆเขาว่าอย่างงั้นน่ะ
ถ้าต้นข้าวเข้ากับนี่ได้นะลิขสิทธิ์อะน้อยค่าใช้จ่ายน้อยต้นข้าวจะจ่ายน้อยแล้ว
ใช่ๆๆแล้ว
มันมีเพลงเยอะ เหมือนกับว่าเขาเหมา
ใช่ๆๆๆ
เพลงละ500 1,000อะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่หลักหมื่นนะ
ใช่ๆๆๆๆ ใช่ๆๆอันนี้ใช่ๆเพราะว่าเห็นหนูบอกว่าเขาสง
เขาต้อง
ขอบคุณที่เขาสงสารน่ะเออ เขาสงสาร
ผมว่าไม่ได้สงสารหรอกเขาเห็นแววน้อง
เหรอ ใช่ไหม
น้องเนี่ยจะทำให้ลูกทุ่งในบ้านเราเนี่ย เกิดแบบง่ายๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
เพราะคุณภาพของน้องต้นข้าว
ถ่ายคลิปได้ไหมนี่
ได้
ถ่ายคลิปพี่ได้นะ
เอาจริงๆนะจริงๆนะผมว่านะ
เออๆๆเนี่ยความคิดของเราแต่ละคน
น้องเขาคือไม่ความคิดของผมเนี่ยคือเหมือนกับว่า
ใช่
ค่ายเพลงต่างๆถ้ามองน้องเนี่ย
ใช
ถ้ามองแบบชาญฉลาดแล้วน้องมีความสามารถเนี่ย
่ ใช
เพลงที่มีอยู่นะไม่ต้องไป
่ ใช
เรียกเย่อะหรอก ให้น้องช่วยเป็นสะพานใช่ไหม
เออขนลุกอะ ขนลุกอะ
เอาความคิด
เออนี่ก็
ผมว่า FC ทั่วไปก็คิดแบบนี้ใช่ไหมนะ
น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ ใช่
ก็อย่างว่าน้องน้องน้องน่าจะคุยมานานแล้วแหละแต่น้องไม่ได้เผยเพราะครูนิวนั่นแหละ
ใช
ครู่นิวเป็นมันสมองอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ๆๆ